สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิป เช้าๆวันนี้ครับ จะพาท่านผู้ชมมาชม เจ้าศรรามครับพัฒนาการของเขา ในวัย2ขวบครับหรือว่า24เดือนเต็มครับดูครับ อันนี้เป็นสาย SK520 นะครับ เจ้าศรรามครับ สาย SK520 24 เดือนเต็มนะครับ5พฤศจิกายนครับแต่วันนี้วันที่6ครับ ก็2ขวบครับดูครับพัฒนาการของเขา ไปในทางทิศทางไหนครับดูครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเดิน ผสมจริงได้10กว่าแม่แล้วครับก็ มาชม ปีหน้าครับรอชมผลงานครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเด่น โลกไปทางไหนนะครับ ดูแข้งขาเขาครับ แข้งขาเขาที่ตรงนะครับตรงแล้วก็กีบเท้าที่เขาสวยครับ แล้วก็ลิงก็กระชับครับนี่กระชับ ก็อยู่ในระดับหนึ่งครับ ท้ายก็นี่ก็สูงน่าจะ140บวกแล้วครับนี่ แต่ก็เริ่มหนาแล้วครับ เริ่มหนาพัฒนาการของเขา ส่วนแม่สาวนี่ก็ท้อง1เดือนนะครับท้อง1เดือนกับพ่อพันธุ์บรามันแดงลูกผสมนะครับ ท้อง1เดือนผมเปิดไว้ที่ 49,000 นะครับท่านใดที่สนใจก็ต่อรองกันเข้ามาได้ครับ ท้องแรกครับดูครับ ยังไปได้อีกครับตัวนี้ พัฒนาการของเขาครับ นี่ครับเริ่มจะหนาแล้วครับ ท่านใดที่ติดตามก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราจะถ่าย ผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมเหมือนกันครับท่านใดที่ สนใจพ่อพันธุ์เจ้าศรรามนี้ก็ ต้องรอดูผลงานก่อนครับรอดูผลงานก่อนอีกทีหนึ่ง ว่าเขาจะออกมาในรูปแบบไหนครับ นี่2ขวบเต็ม ความหนา ไม่ได้ใส่อาหารข้นนะครับเพราะว่า มันจะเลี้ยงแบบควบคุมน้ำหนักครับไม่ได้ใส่อาหารข้นเท่าไหร่ ก็เลยดูแบบบางๆซูบๆหน่อยครับ นี่ กับบรรยากาศเช้าๆครับ อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนี่ แม่สาวผมก็เปิดเด้อ สนใจก็โทรมาได้เบอร์ที่ 0921747477 ครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับที่บ้าน เขาลิ้นใต้ครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แม่สาวเนี่ยสีไม่ซีดครับสีจะ เข้มมากไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีจะติดโบทเข้มเลยครับแม่สาวตัวนี้ เชื่องครับนิสัยดีครับเลี้ยงง่ายครับ ยามเช้าๆผมก็ เอามาตากแดดครับเอามาตากแดด ในยามเช้าๆ ใช่ผิวพรรณเขาดีครับ นี่ครับ ดูใบหูของเขาครับ ติดหูดำแข้งขาดำ กระดูกใหญ่โครงสร้างได้ครับไข่เขาดำนะ ไข่ดำกระบอกดำเอา ไปได้อีกเดี๋ยวรอผลงาน รอชมผลงานครับ เอา มานี่ก่อนมา เร็ว นี่ดีดี มานี่ หันมา เร็ว ไม่ได้จัดท่าให้เขาครับ จัดท่าให้เขาเขาก็ยืน เอา ลองโชว์ตัวพอ สาวท้อง1 เดือนเด้อ ทับไปตอนที่7 ตุลาครับอันนี้ก็จะ7 พฤศจิกายนแล้วครับ1 เดือนแล้ว ช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะครับ ก็ เกษตรกรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ดูที่มาที่ไปของ วัวครับ ไม่มีใครให้อยากเกิดขึ้นนะครับ โรคปากเท้าเปื่อยแล้วก็โรคระบาดของวัวควายนะครับ ก็ดูแล รักษาวัวควายของท่านดีๆด้วยเด้อ นี่ ดูหน้ามัน ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ